เราหาบนแทร็กแล้วไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอีกที่หนึ่ง ชายทะเลใช่ไหมเพราะว่าหมอเนี่ย
อืม
แกอยู่แต่ป่าอยู่แต่เขา แกมาเจอทะเลแกก็น่าจะมาทะเล
พี่คะ
แต่ว่า
ได้ข่าวว่ามี ผู้ชายร่างใหญ่ลันลาอยู่ตรงนั้น
ใส่เสื้อทีมเดียวกับเราด้วย
อ
ฉลอืยว่าจะเป็นหมอต้องลองเอิ้นเสียงดู
ม <laughs>
หมอ
มา
ใช่ด้วยโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โ
เป็น
เป็นไง
ห
ยังไงบ้างครับสบายดีไหมฮะ
พี่อะสบายดีแต่เรายังไงเนี่ยมาอยู่ชายทะเลแล้วนัดกันห้องบนนู้นไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ฮะ
เพราะว่า
เห็นคอไหมฮะเห็นคอ
ทำไม
คอพ่อ
โอ้โห
อ้าว
โอ้ย
และไอ้โป่งที่ทำให้น้องๆเขาไม่กินกับเขาอะ
ไอ้นั่นน่ะทำให้สัตว์ป่าแต่สำหรับหมอนี่ก็คือไอโอดีนจากนี่
โอ้โห โอ
ก็เลยต้องมาหาชิมอาหารทะเลแล้วก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วย
้
หม
ครับผม
อเหยียบอยู่ที่ไหนหมอรู้ไหม
ปราณบุรี
แต่ตรงเนี้ยใช่ปราณบุรีเป็นอำเภอใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยเขาเรียกหาด300ยอด
ฮะ อืม
ที่มาที่ไปของที่เนี้ยรู้อีกไหม
รู้แต่มาแต่ไปไม่ถูกฮะ
รู้แต่มาไปไม่ถูกใช่ไหม
โอ้โห
คนส่วนใหญ่ เชื่อกันว่าที่เนี่ยที่เรียกกันว่า300ยอดเพราะว่าภูเขามันเยอะเป็นยอดภูเขาแ
อืม
อืมครับ
ต่ความเป็นจริงแล้วคือผิด
อืม
จริงๆแล้วมันที่มาที่ไปก็คือบริเวณนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคือลมแรงมากเรือมาอับปางที่นี่บ่อย
อืมครับ
แล้วมันก็มีเรืออยู่ลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือโดยสาร
อืมฮะ
ขนผู้โดยสารมาเยอะเลย แล้วเกิดอับปาง ผู้โดยสารทั้ง300คนนั้นน่ะ รอด
อืม
อืม
ก็เลยชื่อ
เขาเลยเรียกกันว่า300รอด
อืม
อืม
แล้วก็ผวนเพียนเพี้ยนกลับมากลายเป็น300 ยอด
300 ยอดอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
นะ
แต่ก่อนที่เราจะมาชื่นชมกับเรื่องราวของ300ยอด
อืม
รู้จักแกรี่ฟิชเชอร์ไหม
ง
งง
งทะเลนะ
โอ้
มันไม่หนี แต่คุณแกรี่อาจจะบินกลับไปก่อน เพราะฉะนั้น
เรารีบไปก่อนดีกว่า
อย่าล่ำไรเลย ไปกันเถอะเดี๋ยว
ไปแล้วฮะ
ว อยากเจอไหม
อยากฮะ
อยากเจอใช่ไหมใครเจอคุณแกรี่ก่อน ไม่ใช่ใครเจอคุณแกรี่ก่อนขอลายเซ็นให้พี่ด้วย
ทุกครั้งเธอหันมา ทุกครั้งสบสายตาหัวใจ แทบละลาย ทุกครั้งเธอยิ้มมา ฉันนั้นหลบสายตาฉันห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทาย
มาแล้ว
จะได้ไหม
มาแล้วคุณผู้ชม
อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่
เท่มากค่ะขอบอกคุณแกรี่
นี่รู้ไหมคุณแกรี่อายุเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
64
เฮ้ย
ของจริง
พี่อายุเท่าไหร่
พี่เหรอพี่46
พี่ดูกว่าเขาเยอะเลยนะ
อ้าวนี่พี่เพิ่งเริ่มปั่นไงเดี๋ยวพอปั่นเยอะๆเดี๋ยวรับรองเดี๋ยวตามคุณแกรี่ทัน
โอ้ย โอ้นี่บอกแล้วค่ะว่าจักรยานนี่แบบไม่ใช่แค่สนุกสนานเลยออกกำลังกายอย่างเดียวดูซะก่อนนะคะ
เห็นไหมครับดูดิเขายังตึงเลยอ่ะยังตึงหมดหนังหนังหนึ่ง
เท่ได้ขนาดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแววมาแวว
ใจ
มาแล้วมาแล้ว
ตาหัวใจ
ว้าว
แทบละลา
เท่มากๆอ่ะ
ย ทุกครั้งเธอยิ้มมา ฉันนั้นหลบสายตาฉันห้ามใจไม่ไหว อยากไปอยู่ใกล้ๆเธออยากไปยืนข้างๆกายทุกนาทีมันคงจะมีความหมาย อยากจะทำความรู้จักอยากจะเข้าไปทักทายจะได้ไหม อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้